เอาล่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะวันนี้ก็อยู่กันในเกม f o r ซ a h และซ o n นฟอย่างเช่นเคยนะก็อยู่กับผมคนเดิมนะเจจีจีครับนะเป็นนักแข่งรถระดับประเทศเป็นแชมป์โลก Formula ่าวันสมสมัยนะหลายคนก็อาจจะเห็นผมผ่านๆบ้างนะอยู่ในสนาม Formula ่าันะผมก็เป็นตัวแข่งให้กับหลายๆค่ายนะอาจจะใส่หมวกกันนอกลายคนอาจจะไม่เห็นหน้าผมนะเพราะว่าอยู่แต่นในรถนะนีปุมก็มาเปิดหน้าเปิดตาในเกมฟอสซัลและซ่อนไฟนะ ใช่นะล้อเราเอาการนะก็วันนีนะ้เราก็อยู่กับรถสไตล์สปอร์ตลาชิลี่นะนี่ก็เป็นรถคันนี้เลยนะ Mercedes AMG GT Black Series ปี2021นะโอ้โหกว่าจะพูดชื่อรถจบนะเอาผมเกือบหายใจไม่ทันนะโอ้โหชื่อรถยาวมากนะนี่รถคันนี้นะก็เป็นหนึ่งในรถที่หายากในเกม Forza Horizon 5นะอาจจะต้องไปประมูลน,นะในตลาดประมูลน,นะ ก็ประมูลมานะในราคา20ล้าน c r นะโถือว่าเอาเรื่องนะโคตรแพงนะเป็นรถลิมิต็ดนะนี่ผมก็เพิ่งซื้อบ้านใหม่ด้วยนะนี่ก็จะเป็นบ้านหลังนี้เลยนะหรูหราลนะเข้ากับหนุ่มขับรถเบนซ์อย่างผมนะโอ้โหแต่ว่าทางเข้าแบบ เป็นดินนะเออทางเข้าอาจจะทําให้รถเปือนนิดหน่อยทางเข้าผมอาจจะไม่ชอบเท่าไหร่นะก็เดี๋ยววันนี้เราจะเอารถคันนี้ไปเทสคณะ,ะแล้วก็จะเอาไปแต่งที่ศูนย์ฟอร์ซ่าเลยซอนไฟนะก็อาจจะเอาไปเปลี่ยนสีอาจจะอัพเกรดเครื่องยนต์นะตอนนี้เครื่องยนต์ก็เดิมๆมากนะรถคันนี้ก็มากับเครื่องยนต์ V8 นะเทอร์โบคู่นะโอ้โหแรงม้าก็อยู่ที่720แรงม้านะ พร้อมกับทอรก800ดิวตันเมตรนะโอ้โหซึ่งเดิมๆนี้ให้แรงม้ามาค่อนข้างเยอะมากนลเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วเดี๋ยวเราลองไปเทสกันเลยแล้วกันนะไปครับ let's go น,นี่อเอาจะขับเป็นมุมภายในแล้วกันเ mm hmm. ดยกก็จะเป็นเกียร์7สปีดเลยนะโอ้โหแบบโคตรเท่ะ mm hmm. บางกับเทอร์เบอร์คูดเสียงโหดมากแล mm ้ว hmm. ข้างในแบบหรูหราแบบ ก็มีเทคโนโลยีจากรถแข่งในสนามนะสำหรับเจ้ารถคันนี้เนะี่ยสวยงามจริงนะโอ้โหทางแบบเป็นดินลุกล,งลังนิดหน่อยนะก่อนจะทำให้รถเปิดนิดน,นึงเนะี่แต่ไม่เป็นไรอนะธรรมดานะโอ้โหจะวิ่งกับดินก็สบายนะก็มาซื้อบ้านอยู่เก็บเกียบคนเดียวนะเกิดไม่ยามให้แบบชาวบ้านแบบ ต้องได้รับเสียงลบกวนจากรถสปอร์ตนะบว่าเสียงเปนค่อน้างดังนะจากพลังจากคุ้มพลัง V8 นะโอ้โหมจะทำให้ชาวบ้านรำคาญนิดหน่อยนะก็รเดยวเราขับไปบอตัวเวกันนะวันนี้เท่มากนะท่านผู้ชมแทบจะไม่ต้องแต่งอะไรเลยนะคันนี้แต่งมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สวยงามจริงๆนะขับผ่านดินนะวันเดี๋เอาละเราก็จะเข้า m อต o r เวย์กันแล้วนะโอ้โหผมก็ไม่ค่อยอยากจะซื้อบ้านหลังนี้นะจะทำรถเปิดน,นิดนึงนะระหว่างขับมานะโอโ้แล้วก็ใกล้จักร o อตโตเวย์ด้วยนะแนะนำไปซื้อบ้านใกล้ศูนย์แต่งดีกว่าและจะดีกว่า โอ้ยสวยงามจริงนะยเดี๋ยวเราเข้ามาตัวเองเทสท็อปสปีดนะเขาบอกว่ารถคาันนี้วิ่งได้325กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะสูตรถึง100แค่3.2วินาทีเท่านั้นนะ,นะนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าจริงเปล่า ว่าเราจะเข้าประตูเองกันแล้วอ๋อจะเข้าผิดเลนนิดหน่อยเอาละผมซัดเลยแล้นะโอ้หด้วยเกิร์ตหลังทำงานแล้วฮะโอ้โเลี้ยวดีมากครับรถคันนี้โอ้ยแรงมากฮะท่านผู้ชม สองร้อยแปดสิบแปดสามร้อยแล้วทางอาจจะยังไม่สุดเนะี่ยถ้าเราลองทางนี้ได้ความยาวมากขึ้นนะซัดแล้วก็ต้องมาลองที่มอเตอร์เวย์อย่างเดียวนะเพราะว่ามอเตอร์เวย์นี่เป็นทางที่ยาวที่สุดในฟอร์ซ่าฮลแล้วไฟแล้วนะ รู้สึกว่ารถเกาะถนนดีมากครับข้างในรูรางจริงฮนะว่าจะเป็นหน้าจอหน้าปัดนะมากับดิจิตอลทั้งหมดเนะี่ยสามร้อยสิบห้าถึงไหมโอ้ย บอ,อกพิกมาได้3า5ร้แล้วแต่ว่าในเกมให้มาไปถึงเพราะอาจจะถึงนะเพราะว่าได้เนิดช่วยหรือเปล่า322 323มาช้าแต่มานะ325เดิมๆนะนิ่งมากะัะนิ่งมากะัะ เป็นรถที่นิ่งมากๆนะท่านผู้ชมโอ้โหขับเขาเมืองสบายอ่ะรู้สึกว่ามันนิ่งมากกับรถคันนี้โอ้สามร้อยสามสิบห้านะลงเนินมานะได้เนินช่วยนะไม่รู้ว่าจะตกไปอยู่เท่าไหร่นะสามร้อยยี่สิบเก้านะ ชิวๆว,ว่า329ลาจะสุดแล้วสำหรับเจ้าบอร์สิเดตคันน,นี้เดิมๆละเพราะว่าเลี้ยวไม่สะบัดเลยะมาด้วยความเร็ว300นะเขาโค้งนี่สบายอะตรงนี้ก็จะเป็นร้านกาฟแฟนะเราจะไม่มาจิบนะจอดรถไปแต่งกันนะ ขอลดเข้าไปแต know, ่งก <ing noise> uh, ันแล้วค่อยมาจิบกาแฟสั้นยาวคลองห้าโอ้ยถึงสูตรโฟลเซอร์แล้ววะเดี๋ยวราลดเข้าไปแต่งกันดีกว่าเป็นเป็นการเสียเวลา Hail okay, of pit to quang, you know. Bye, let's go. You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody ends stained from the people who deceive me. Muddy ends break through the chains, go free me. Looking for change, looking for flame, Pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange. I'll be the best above all the rest. Put me to the test. He's Check is i next He got the venom, a tangible weapon. No coming in second. This life is a lesson. He got a new engine from P. a blessing. New focus. No guessing. Just bought an obsession. All will in his possession. You got the retention, I'll leave an impression. And take a redemption. Just kill no discretion. Your mind is a weapon. Eleven eleven, it's time for progression. Oh could try to play it, but you never to แต่งเสร็จออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเจ้าเม r c e d e เด AMG นะโอ้โหแต่งออกมาสวยมากฮนะสำหรับสีส้มดำนะผูผมก็ใช้เวลาแต่งไปค่อนข้างนานนะสำหรับเจ้าคันนี้นะก็ใช้เวลาเลือกสีนานนะไม่รู้เจ้าสีไหนนะสุดท้ายได้เป็นสีส้มนะซึ่งมันออกมาสวยมากๆนะแต่การแต่งก็ผมจะไม่บรรยายนะแล้วแต่ความชอบของท่านผู้ชมเลยนะตอนนี้ผมก็ได้ทําการอัพ เกดเครื่องยนต์มาเป็นที่เรียบร้อยแนละ้วสำหรับเจ้าบุซิเดทคันนี้นะซึ่งมันโหดมากๆนะเดี๋ยวจะให้ดูเครื่องยนต์นะโอ้ย yeah. เครื่องยนต์คันนี้ตอนนี้ก็ได้ทําการอัปเกรดแรงม้านะแรงม้าก็อยู่ที่1 2 0 9แรงม้านะมากับทออร์ก1 2 8 1นิวตันเมตรนะโอ้โหซึ่งขึ้นมาจากเดิมเยอะมากนะถึง600แรงม้าเลยนะโอ้โเท่าตัวเลยนะก็เดี๋ยวเราจะไปลองท็อปสปีดกันนะวันนี้เวอร์แต่งไปจะวิ่งได้เทไรนะไม่คิดว่ารถคันนี้จะแต่งได้เยอะขนาดนี้นะผ๋ยวให้ดูภายในเลนยแล้วกันรถเบร์เซเดคันนี้นะแบบเห็นชัดๆนะ ต้นคลิปอาจจะเห็นภายในไม่ชัดนะโอ้ยสวยมากนะท่านผู้ชมภายในแบบหรูหราและชุลลี่จริงๆเนี่ยโอ้โหมีแต่แบบเทคโนโลยีแล้วโอ้โหเต็มไปหมดก็เดี๋ยวฟังเสียงกันหน่อยละกันท่านผู้ชมโอ้โหก่ทำการอัปเกรด เทอร์โบ <Turbo S 2> เพ่ด้วยนะครับเป็นเทอร์โบคู่พร้อมกับแนะอนตี้แลกนะก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแนละ้วเราไปลองขับกันเลยนะไปครับเลตส์โกะนี่ออกมาแล้วครับท่านผู้ชม,มสวยงานจริงนะสำหรับสีส้มดำนะโอ้ยอยากรู้จริงนะท็อปสปีดว่าวิ่งได้เท่าไรนะหร่ครับสำหรับเจ้ารถคันนี้นะโอ้ยสวยมากคนระับ เท่งจริงเท่งจริงรถในฝันผมเลยด้อีกรั้ไฟออกอตลอดนะ,ะตอนนี้โอ้โหยไม่คิดว่าแต่งออกมาจะเท่ขนาดนี้นะส้มดำนะนักขับที่ไทยนี่แบบสีอย่างนี้สาวสาวกีแดนะมบอกเลย ไม่มีจะไม่สีแหละสวยกระดาเดียวโอ้ยโค้ชเทโค้เคมาดูกันหน่อยพันสองแรงม้านะว่าจะแรงขนาดไหนนะก็เดิมเดิมนะฝนตกบ้าค้ชโลกนะซัดเลยแล้วกันนะ สบายแล้วแต่ก็เกือบเหมือนกันมันเลี้ยวดีมากอะรถคันนี้โอ้ยมาไวมากอะรอบคันนี้400จะถึงไหมเดี๋ยวเรามาดูกัน380โอ้ยไม่เร็วอะ380 รถคันนี้มาช้าๆนะแต่ว่ารอบมาดีมากอะขึ้นมาเรื่อยๆนะ390จะถึงไหมผมว่าลงเนินน่าจะถึงนะสำหรับรถคันนี้3 9 0ร้อยนะโอ้โห เจ้าเมอร์เซเดสคันนี้เนี่ยเบรกเดิมๆเลยนะผมไม่ได้แต่งเบรกหรืออะไรทั้งสิ้นนะเบรกนี้ผมใช้เป็นของเมอร์ซีเดสนะให้มาจากโรงงานนะเดิมโรงงานนะเดี๋ยวเราซัดกลับไปร้านกาแฟกันแล้วกันนะ แซงบนะครับทางนี้มันจะมีเนินลงนะถ้าลงเนินเราจะรู้ได้ว่าถ้าลงเนินชว่วยมันจะวิง่งท็อปสปีดถึงเท่าไหร่นะ370ไปมากนะโอ้ยฝนตกก็ไม่มีปัญหานะก็อาจจะดูลื่นๆน,นิดนิดโอ้ยเหมือนเขาอยาก ต้องอัปเกรดเบียเพื่อเพิ่มนะเหมือนเขาอยากให้ผมใส่เกียร์เพิ่มนะแต่ใส่ไม่ไนะด้386แล้วนิ่งมากครับมาได้ความเร็วสูงนะขับง่ายสบายอะรถคันนี้รถจีเ็คเราเอาอยู่นะ ลงเดินมาแล้ว390 390อ้โอ้ยได้ประมาณ390เนะี่ยลงเดินช่วย389 387กลับสู่ความเร็วปกติคนะั่แรงพอๆกับนิสสัด GTR เลยนะอาจจะแรงกว่านิดหน่อยนะ่ตอนนี้รถคันนี้นะ้ำหนักเบามากอนะ พั 1> 1, นสะกิโลกรัมเลยจาก1,600กนะิโลกรัมเลยอ๋อเดี๋ยวเราแวะจิบกาแฟกันดีกว่านะโอ้โหตอนนี้ก็มีอีเวนต์ร้านกาแฟของอเมริกาดีส์กินกาแฟะละลอนหนแล้วนะเฮ้ยรีบสั่งดิโอ้โหชนป้ายพังเลยไป สั่งแบาแล้วกันในน้องโอ้โหมันชนป้ายเบนูพังหมดเลยผมจะสั่งอะไรดีเด้อขอเป็นฮอตช็อกโกลตแก้วหนึ่งแล้วกันครับได้เลยกับไปเอาละก็เป็นยังไงกันบ้างฮนะสำหรับเจ้าเวอร์ซิเดนเอคันนี้เนะี่ยหูสวยงามมากฮนะขนาดจอดในร้านกาแฟแบบสีส้มเด่นจริงๆนะส้มดำนี่มันเข้ามากฮนะ แทงจริงนะราคาที่ขายกิงก็38ล้านเลยนะสรับเจ้ารถคันนี้ลืมบอกในต้นคลิปนะก็สำหรับคลิปนี้นะใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด s u b s c r i b ์ผมด้วยแล้วกันนะใครที่อยากดูรุ่นไหนก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปไปได้เลยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะแล้วเจอกันคลิปหน้านะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะไปะะครับบาย